ต้นมันอยู่ไหนวะ โอ้ย ตูนมันเงียบ
สวัสดีเด็กๆ พวกเธอได้พบครอบครัวของรถไฟบ๊อบแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ดูที่นิ้วมือนิ้วแรกของเธอสิ มันคือรถไฟคุณพ่อ นิ้วมือคุณพ่อ นิ้วมือคุณพ่อเธออยู่ไหน อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงสบายดีหรือเปล่า นี่คือนิ้วมือที่สามคือรถไฟพี่ชาย
อ่า ดูตูนนี่
นิ้วมือพี่ชาย นิ้วมือพี่ชายเธออยู่ไหน
โหดูตูนว่ะ
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงสบายดีหรือเปล่า
พยายามจะลุกนะใครดูนะจะ
นิ้วมือที่สี่คือรถไฟพี่สาว
วันนี้เป็นวันแรกที่ลุกยืนได้นาน
นิ้วมือพี่สาว นิ้วมือรั้งสิ นิ้วมือคุณพ่อ นิ้วมือคุณพ่อเธออยู่ไหน อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงสบายดีหรือเปล่า
อันนั้นมันท่าใหม่ ไตเติ้ลหรือเปล่า
นี่คือนิ้วมือที่สองมันคือรถไฟคุณแม่ นิ้วมือคุณแม่ นิ้วมือคุณแม่เธออยู่ไหน อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงสบายดีหรือเปล่า นิ้วมือที่สามคือรถไฟพี่ชาย นิ้วน้อย นิ้วมือเด็กน้อยเธออยู่ไหน อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงสบายดีหรือเปล่า ทำดีมาก แล้วเจอกันใหม่
ใหม่ Redmi Note สิบเอ็ด Pro
ไปก็หมุนหมุนไป ไปตลอดทาง
อ้าว
ปูดของรถไฟดังปูนปูน
เออคานไปข้างล่าง
ปูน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 เสียงปูดของรถไฟดังปูนปูนปูน
ไหว เอ๊ะ หาปูแล้ว มาหาปูนี้แล้ว
ทาง
มาหาปูนี้แล้ว
ของรถไฟดังชึกชึกชักชึกชึกชัก
เอาตูดโดนแล้ว
ชึกชึกชักเครื่องจักรของรถไฟดังชึกชึกชักไป
อ้าว
ตลอดทาง
อะไรมันลายล่ะ
ไฟก็ขึ้นและ
เสา ราวผ้ามันลายได้ด้วยนี้
ขึ้นและลงผู้โดยสารของรถไฟก็ขึ้นและลงไป